ถึงตัวผู้รู้แล้วทำถึงตัวจิตแล้วเนี่ย นะมันเป็นการปฏิบัติในมหาสติปัฏฐาน นะในอิริยาบถหนึ่งก็คือ อิริยาบถของฐานในฐานหนึ่งก็คือฐานจิต อย่างที่อธิบายให้ฟังไปในคลิปก่อนว่า จิตประกอบราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่าน จนกระทั่งไปถึงจิตหลุดพ้นอะไรเงี้ย เราก็เห็นว่ามันอยู่อย่างนั้น คราวนี้เรา มันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวก็เกิดเสื่อมเสื่อมก็เกิดเสื่อมเสื่อมเดี๋ยวก็ จิตก็ตั้งมั่นเดี๋ยวก็จิตก็หลุดพ้นเดี๋ยวก็เกิดมามีราคะเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันยังเกลือกกลั้วอยู่ในสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดความเนิ่นช้าถึงเราจะรักษาตัวผู้รู้ได้ดีก็ตาม แต่แล้วไม้สดอยู่ในน้ำสีไงก็ไม่ติดไม้สดอยู่ใกล้น้ำอ่ะนะไม้สดอยู่ใกล้น้ำเนี่ยก็ยังมีโอกาสบ้างแต่ว่าใช้เวลาสีนานหน่อย เหมือนฆราวาสญาติโยมเนี่ยซึ่งอยู่ใน เป็นเพศฆราวาสเนี่ยเรื่องราวภายนอกเนี่ยมันมากมันก็เหมือนกับอยู่ในน้ำอ่ะแหละ นะเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลช้ากว่าพวกนักบวชเหมือนกับไม้แห้ง อย่างเช่นพวกนักบวชเนี่ยอยู่ใกล้น้ำเนี่ย หมายถึงพระที่วุ่นวายในการก่อสร้างในการศึกษาเล่าเรียนแบบทางปริยัติอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติเงี้ย นะไม้แห้งเนี่ยมันอยู่ใกล้น้ำสีมันก็ติดยาก แต่ไม้แห้งอยู่ไกลน้ำก็เอาเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยเอาให้มันน้อยหน่อยนึง นะเอาตามความจำเป็นแล้วก็มาสีไฟนะเป็นนักบวชแล้วเป็นนักปฏิบัติด้วย นะมันถึงจะไปนิพพานได้เร็วกันว่าสาธุโขบรรพชาดีนักแลเนี่ยการบวชเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับการทำมาหากินเรื่องการเอารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เข้ามาหาตัวเอง เรื่องกามสุขาริการนิโยคนะว่างั้นเถอะ แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าไปทรมานร่างกายหรอก ไม่ต้องไปอดอาหารนะมาหรืออยากจะทดลองอดก็ได้เพื่อศึกษาเนี่ย ทดลองว่าพระพุทธเจ้าสอนแล้วเนี่ยจะจริงไหมเอาทดลองอดดู กั้นลมหายใจดูทำอะไรต่อมีอะไรดูมันจะได้ผลไหม ก็สรุปแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่ได้ก็เมื่อมาถึงตัวผู้รู้แล้วเนี่ยทำยังไงเราจะถึงคงตัวผู้รู้เนี่ยให้ได้มาตรฐาน เพราะว่าตัวผู้รู้เนี่ยเรายังอยู่ในโลกนะอยู่กับราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่าน อยู่กับความสงบอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับเดี๋ยวก็เหมือนกับเราทำงานเสร็จชิ้นหนึ่งมันก็เหมือนกับจิตก็สบายเหมือนกับจิตหลุดพ้นนั่นแหละ มันเป็นการหลุดพ้นโลกโลกอ่ะ มันยังเสื่อมได้อยู่ แล้วก็หลุดพ้นสูงขึ้นไปอีกไอ้พวกเจโตสมาธิเนี่ยทำหนักไปในเรื่องจิต นะกลายเป็นเรื่องพระโพธิสัตว์ไปอันนั้น มันก็ทำจิตให้ ตั้งมั่นสูงแล้วก็หลุดพ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆมีพลังอำนาจสูงนะ แต่กายมันยังไม่ไปเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องไปเกิดมาเกิดอยู่อย่างเดิมแหละ เพราะมันต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้ได้คือรูปกับนามกายกับใจ นะตัดอุปทานว่าเป็นตัวเราของเราให้ได้งั้นนี้เราจะตัดตัวผู้รู้ว่าเป็นจิตของเราได้ยังไงก็เราก็ยังดำเนินสายดูจิตดูตัวผู้รู้อยู่ คราวนี้จะต้องให้เห็น ความรู้อย่างหนึ่งเราต้องแยกออก นะผู้รู้เนี่ยส่วนหนึ่ง นะรู้ส่วนหนึ่ง นะ รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง และในความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ความรู้สึกเนี่ยจะทำให้เกิดความรู้ชัดขึ้นมา จิตประกอบราคะเนี่ยถ้าเรามีความมีสติเห็นตัวผู้รู้แล้วเห็นระหว่างจิตกับราคะแล้ว ถ้าเราทนไปให้ราคะผ่านไปอันนั้นก็ได้ถ้าเราทนได้นะ คราวนี้วิธีการที่จะให้ผ่านได้เร็วได้คมได้ชัดเข้าไปอีก คือต้องมีความรู้สึกเข้าไปด้วยเหมือนกับบอกให้ดูลมเนี่ยดูลมแล้วให้มีความรู้สึกที่ลมกระทบ หรือกำไม้กำมือทำให้มีความรู้สึก ถ้าไม่มีความรู้สึกมันก็เหมือนกับซื่อบื้อ เหมือนกับมีแค่อำนาจสมาธิ ถ้ามีความคมชัดเข้าไปด้วยก็คือมีความรู้สึกเข้าไปด้วยมันเหมือนกับเป็นตัวปัญญา จะเข้าไปเหมือนกับ ใช้มีดเฉือนผักใช้มีดเฉือนต้นไม้กับใช้เลื่อยไม้เนี่ย นะมันจะแตกต่างกันเพราะเลื่อยไม้มันมีฟันที่จะทำให้เกิดการที่เรียกว่าตัดขาดได้ดีกว่าการที่เราเฉือนเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา ให้มีความรู้สึกเพื่อจะได้ให้รู้ชัดเมื่อจิตประกอบราคะเรารู้ชัดว่าจิตประกอบราคะเลื่อยมันให้ขาดไปเลย ใช้ความรู้สึกเลื่อยมันสติกับสัมปชัญญะ พอสรุปแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้มีอาตาปีมีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสัมปชาโนคือมีสัมปชัญญะและมีสติ นะก็คือ มีการระลึกได้